สุดๆวันนี้ผมต้องยกให้พิมพ์ใหญ่วัดระฆังองค์นี้เลยครับ
ผมชอบนะเนื้อแบบ
ดูง่ายจริงพี่องค์นี้
สมเด็จเนี่ยไม่ได้ยากเลย นะ ในถาดนี้มีพระอยู่10 องค์ เอา20,000 10 องค์นี้เอา20,000มา
20,000นะพี่ พี่ทวีอยู่ไม่รอดแน่
อ้าว ผมใส่ไข่ปลาแป๊บหนึ่ง ผมเชื่ออย่างนะว่าพระเครื่องเนี่ยท่านอยากอยู่บางอย่างอ่ะเหมือนวันก่อนที่ผมเหมาสมเด็จไปอ่ะ
มีชุดบ้านเฮียกองเหลืองพี่วิกรม
ครับ แบงค์ดูเนื้อ
ลึกซึ้งมาก โอ้โหพี่ ระฆังจ้า ดูไงจัด
ขอคอมเมนต์หน่อยครับ
สวัสดีพี่ไพบูลย์ฟักแฟงครับสวัสดีครับพี่ เหนือ
นี่เนื้อยุคเดียวกับยุควัดเกต ขอคอมเมนต์หน่อยครับ
ชุดนี้เกิน 40,000แน่เนื้อถึงยุค
องค์นี้
องค์เดียวก็เป็นแสนแล้วอาจารย์ โอ้โห เนื้อถึงยุคเนื้อวัดเกตชโยพี่โอคุณ
เห็นไหม
มันจะอย่างนี้
ผมเหมาเท่าไหร่นะชุดเนี้ย
22,000
ไข่ปลาขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว เจดีโยวัดเกตไหมครับส่องเพลินๆเลยครับแบบนี้
บางองค์หัก3 ส่วน เขาก็ต่อเก็บไว้ใช้
ส่องเพลินๆเลย
นี่
องค์ที่เลี่ยมเข้าท่า
ไอ้เจ้าองค์ที่เลี่ยมเข้าท่าทุกองค์ลูก แม่ พระเวลาแท้แท้ทั้งบ้านอ่ะ
พิมพ์ใหญ่ องค์แรก ปิดเท่าไหร่ครับ
หา
พิมพ์ใหญ่องค์แรกปิดเท่าไหร่ครับนวลตามากๆ
ก็พอเวลาผมเปิดกล่องแล้วอะไอเจ้าโอต้องชะโงกมาดูอะ
องค์นั้น
อันนี้เป็นเจดี
ใช่พิมพ์เจดีย์
นี่อันนี้พิมพ์เจดี โอ้โหเพื่อนนี่ องค์นี้นะ
แบ่งองค์แรกเลยอาจารย์ประมูลโอ้โห
ผมจะประมูลได้เหรอครับ ดูองค์นี้ดินะ ผมถึงบอกว่าผมตั้งใจว่าวันนี้การแบ่งปันของผมอะ มันพอเวลาเปิดมาเนี่ย จะว้าว ชุดนี้ไม่มีใครปิด
องค์วัดเกตขอสัก 8,000 ได้ไหม
ชุดนี้ไม่ได้ขายชุดไหนถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยแล้วผมนะ ไข่ปลาขึ้นเนี่ยถือว่าท่านอยากอยู่กับผม นะถือว่าท่านอยากอยู่กับผม
แบ่งให้พี่ๆครับพี่โอ๊ตพี่โอคุณ
โอ้พี่โอคุณองค์เนี้ยผมอยากให้ถ้าใครอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย แล้วส่องไปด้วยกันกับผมนะ
พิมพ์เจดีย์โบราณ พระแท้จะดูง่ายสบายตาแบบนี้ครับ โหเนื้อขาวงาช้างเข้าใจง่ายโซนสมเด็จโตยุคแรกๆ
โอ้โห แอดมินถ้าจะให้พี่อยู่ต่อต้องกาแฟร้อนแล้วแหละเพิ่งจะ 5 ทุ่มครึ่งเอง
ง่วงเลย
ตอนนี้วันนี้ผมง่วง
พี่ไปแต่เช้า
ใช่วันนี้ผมตื่นเช้า
แบ่งองค์นี้โอ้โห
ตามหมอพี่นิดนึง อ่ะผม
ค้างแบบนี้ไม่พลาดวัดละครัง
ไม่สำคัญนะลืมราคาที่ผมแบ่งเมื่อกี้ไปได้เลย
เหนือ
นี่ ถ้าภาพประมูลตรงเนี้ยเห็นราคาประมูลแล้วผมอาจจะเป็นคนใจร้าย แต่ในเนี้ย ถ้าผมแบ่งให้อ่ะผมอาจจะเป็นคนใจดี องค์เลี่ยม ก็ไม่ธรรมดานะ ผมจะบอกให้
องค์หัก 5,000 ได้ไหมครับ
เอาเงี้ย ใครที่อยากจะศึกษาพระสมเด็จเอากล่องนี้ไปส่อง
เจดี พิมพ์ใหญ่องค์เดียวก็หลุดถูกแล้วสวัสดีพี่มานะชัยครับสวัสดีครับพี่ชาย
ครับ กล่องเนี้ยทั้งกล่องเนี้ยนะ
สมเด็จ
เนี่ย
อันนั้นน่ะพิมพ์ไอ้นี่
อันเนี้ยถึงยุคด้วย
ปกตลอดอ่ะ
กล่องเนี้ยเฉพาะกล่องนี้นะเอา 18,000
โอ้โห18,000 ยากขายจริงๆเนี่ย 18,000
เอา 18,000 ครับพี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามใน 18,000
องค์เดียวก็เลยครับปิดไปเลย
โอ้โห
ไม่ปิดเนี่ยนะผมบอกเลยนะผมแบ่งเองเนี่ยต้องมี
ไปเลย
50,000
เลย
ปิดแล้วตามด้วย 18,000 นะครับพี่
องค์เลี้ยงองค์หนึ่งก็คงไม่ได้แล้วราคาเนี้ย
นี่ นะผมให้ราคานี้ได้เพราะว่าเขาให้ผมมาไม่แพง
ปิด 18,000 พี่มานะชัย
โอ้โหพี่ สบายเลย
พี่มานะชัยได้นะครับรายการนี้โอ้โห
นะฮะนี่ ไอ้เจ้าโอเสียงหลงเลย
โอ้โหแบ่งจริงๆราคาเนี้ยจริงๆนี่องค์ละหมื่นหมื่นนี่ได้
พระแท้ทั้งหมดพระบ้านนะ อ้าวตรงนี้9องค์ครับ โอ้สวัสดีพี่มานะชัยด้วยอ้าวทักทายกันครับทักทายกัน
เรียบร้อย ทุกการแบ่งปันจะได้ความรู้ทุกองค์พี่ณัฐวุฒิ
ใช่ครับ
เหรียญล่อพายเงินพ่อคงบางกระพร้อมจี๊ดสุดๆพี่สมัยบัฟฟาโล
องค์นี้
โอ้สุดจริงพี่ จานเอาสมเด็จพี่
องค์นี้
อุ้ยอ๋อพิมพ์ใหญ่
อันนี้จะบอกว่าเส้นซุ้มใหญ่
ดูง่ายพี่ตรงนี้
พอเข้าสู่ เส้นซุ้มหนาเส้นซุ้มใหญ่ นะเขาก็จะปัดเป็นวัดระฆัง เข้าใจง่ายครับ
เส้นสุมใหญ่ตัดเหลือขอบแบบนี้พิมพ์ใหญ่วัดละครั้ง
โหแล้วนี่มีการทูบ
พี่คุณอาทวีถามว่า หลวงพ่อคงหนุมานแบกแท่นกับอรุณเทพบุตรต่างกันยังไงครับอาจารย์
ไม่มีนะตัวหนุมาน
อ๋อ
นะครับ
หนุมานไม่มีครับคุณอาครับ
ต่างกันที่หนุมานแบกแท่นครับ
อืม
นะฮะ พอเป็นอรุณเทพบุตรเนี่ยจะไม่มีหนุมานจะเป็นเทวดาซ้ายขวา นะครับต้อง ผมก็ไม่มีอรุณเทพบุตรซะด้วย นะครับ คือถ้าเป็นอรุณเทพบุตรอ่ะจะมีเทวดาซ้ายขวา นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเป็น น่าจะเป็นโบ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นตัวหนุมาน
อืม แท้ครับองค์นี้สมเด็จ อ๋อเป็นโบ
นะครับจะเป็นโบแล้วก็มีแค่เทวดาซ้ายขวาคืออรุณเทพบุตร
อืม
ส่วนหนุมานแบกแท่นเนี่ยจะมีองค์หนุมานเนี่ยแบก
อืมโอ้โห นาทีนี้ต้องสมเด็จวัดระฆังแบบถึงยุคองค์นี้ เข้าใจได้เลย ชัดเจนครับตามที่อาจารย์โอ๊ตบอกเลย
นะครับ แล้วก็ ให้องค์นี้เป็นองค์สุดท้าย ในค่ำคืนนี้
มีเล่มหนา
หนาได้บางได้หมดอะลูก อ่ะต้องตำราคือที่มาแห่งพระเครื่อง เปิดตำรา
นาทวีบอกขอบคุณครับ
ต้องเปิดตำราไปพร้อมกันครับ นี่ครับพี่ทวีฮะ อรุณเทพบุตรเห็นไหมก็จะมี
อ๋อ
นะเทวดาซ้ายขวา
อ๋อ
ตรงนี้ไม่ได้เป็นหนุมาน
อ่า อ๋อ อ๋อเขาทำคล้ายๆโบสมัยก่อนนะพี่
นะครับ
อ่า
นี่
เออ เหมือนแท่นนะ
แต่ถ้าเป็นหนุมานแบกแท่น นี่จะเป็นหนุมาน
อ๋อ โมคคัลลาสารีบุตร เออ เก็ตเลยสุดยอดครับพี่ทวีบอกขอบคุณครับ พี่ทวีสะสมสมเด็จเยอะจริงๆคงเกิดปาฏิหาริย์ท่านเลยเก็บมาตลอดอยากรู้ครับว่าทำไมถึงชอบสมเด็จ
ไม่ได้ถ้าเกิดว่า พิทวี นะ
สงสัย
อยากเห็นต้องรีบอธิบาย อ้าวองค์นี้ว่ายังไง
อาจารย์แบงค์เคยแบ่งตอนเย็นไปเหรียญหนึ่งโอ้โหพี่ณัฐวุฒิจำแม่นจัด อยากได้สมเด็จครับ2 นาที จารย์ยังมีแหวนผู้ยิ้มไหมครับ
ไม่มีแล้ว
อยากเห็น
โหกว่าจะได้แต่ละวงยาก
พิมพ์ใหญ่วัดระฆังรายการสุดท้ายโอ้โห จะให้สุดๆวันนี้ผมต้องยกให้พิมพ์ใหญ่วัดระฆังองค์นี้เลยครับ
ผมชอบนะเนื้อแบบ
ดูง่ายจริงพี่องค์นี้
สมเด็จเนี่ยไม่ได้ยากเลย นะ ถ้าเราเห็นบ่อยๆ ผมเชื่อว่าแฟนเพจผมไม่เห็นบ่อยจนเข้าใจ
เข้าตำราสุดๆครับสมเด็จองค์นี้ลองแขนซ้ายขวาใหญ่เล็กไม่เท่ากันสุดๆเลย
โอ่งนี้ เนี่ยพอเป็นเส้นซุ้มใหญ่เขาก็ปัด ให้ไปเข้าเป็นวัดระฆัง ซุ้มม้วนเลยครับ
ปิด20,000โอ้โห
ผมว่าองค์เนี้ยคืออยู่ในโซนของเนื้อแก่กล้วย โหต้องใช้ 10x 2เพราะแก่กล้วยเนี่ยไม่ใช่เนื้อตุบตับ
คำว่าเริ่มมาเมื่อไหร่หนังสงครามแน่ๆองค์นี้
แน่ๆองค์นี้
โอ้โห ชอบองค์นี้ตอนลงกล้องขายเนื้อวัดเกต ครับพี่โอคุณ
ครับ
โหสวยจริงนะพี่องค์นี้สวยจริงชอบเลยอะ
คือ คอยดูเถอะประมูลเสร็จจะสู้กล้องตอนไม่ประมูลเนี่ยไม่ค่อยสู้กล้องอ่ะแต่ขนาดไม่สู้กล้องนี่ยังขนาดนี้ เนี่ยส่องให้เห็นทุกมุม
วาสนาใครเนาะวาสนาใครหน่อองค์นี้
จริงๆเนื้อพระสมเด็จโตไม่ได้เข้าใจยากเลยแล้วเอกลักษณ์พิมพ์เนี้ยยังเป็นเอกลักษณ์พิมพ์ใหญ่เส้นซุ้มใหญ่
โอ้โห
นี่
เนื้อนี้เขาเรียกโซนนิยมเลยครับพี่
อันนี้เป็นโซนแก่กล้วยถ้าโซนแก่ผงก็จะเป็นตุบตับถ้าโซนแก่น้ำมันก็จะเป็นกายศาสตร์
ส่องด้านหลังพี่มวลสารโหดพี่โอคุณ
ครับอ่ะให้กับรายการนี้เป็นรายการสุดท้าย
รายการสุดท้ายนะครับพี่ รายการสุดท้าย
ขอเขียนราคาใส่มือด้วย
โอ้โห
นี่ขอเขียนราคาใส่มือด้วยครับองค์นี้
นึกถึงองค์ครูที่พี่ยืนชื่นได้ไปเลยครับเนื้อโซนแบบนี้เลย ประมูลนะครับรายการนี้
โอ้โหนี่ ครับพี่นัทนี่อกกระบอก
พิมพ์นี้พิมพ์ใหญ่อกกระบอกใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ใช่เลยครับพี่ชาย บล็อกแรกครับพี่สุทน
โอ้นี่ต้องบอกว่าองค์นี้ คนที่ ได้ไปส่องนะ คนละเนื้อโซนนี้นะ
เส้นบังคับพิมพ์ถูกต้องเส้นสูงใหญ่ถูกต้อง แบบนี้สมควรแพงครับ
แบบนี้แขวนแล้วสบายใจไม่หักไม่ซ่อม
ผม แก้ผงพุทธคุณออกนวลนะครับไม่ขาวคุณอาทวี
ใช่ครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเห็นไหมเขาจะหาพวกเศษก้านธูป
ใช่
เศษ นะฮะ ไม้เศษอะไรในองค์นี้มีครบ
พิมพ์ใหญ่วัดระฆังชัดเจนครับพี่ณัฐวุฒิบอกขอบคุณมาก ผิวเผือกแบบนี้หายากเดินจนขาล้าก็ยังไม่เจอ <laughs> ผมว่าจบที่ส่งแสนนะครับคิดว่าใครทายถูกพี่ดอนพี่บิน เนื้อแกร่งมากครับแบบนี้ดูง่ายสุดๆ
โอ้อะ รายการพระเครื่องจะมีคุณภาพ ต่อเมื่อพระเครื่องที่อยู่ในรายการนั้นเป็นพระเครื่องที่ มีคุณภาพ นะถือว่าเป็นนะ รายการสุดท้ายของวันนี้ที่นะยังคงมนต์เสน่ห์ นะและคงคุณภาพให้กับ รายการพระเครื่องสันขวาน
ขนลุกเลย
2 นาทีครับ
แท้สวยสง่างาม เนื้อแบบนี้แท้3,000 2 นาทีนะพี่รายการนี้ เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว พิมพ์เริ่มไปแล้วนะพี่ มาที่ 20,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว มาที่ 20,000 บาทครับเปิดแรกครับ เส้นต่อแขน ชัดเจนมี แซมนิดๆตรงฐานครับ
องค์นี้
โอ้ชัดเจนจริงพี่ตรงนี้มาที่ 20,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
เป็นเนื้ออีกโซนหนึ่งถ้าคนที่มีสมเด็จจะเข้าใจ
ใต้ฐานมีเส้นบางๆชั้นแรกและชั้น2ครับสุดยอดครับพี่ อยู่ที่ 20,000 บาทมาที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้าย
คือเวลาใช่แล้วเนี่ย
โอ้มีหมดอะ
เก่าแล้วแท้แล้วทุกอย่างที่ เขาในตำรามันจะมีหมดเวลาเรามองเข้าไปในพระ
มาที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 35,000 บาทแล้ว
องค์นี้ ผมอยากให้ได้ส่องแบบที่ผมส่องอยู่ตอนนี้
อยู่ที่ 35,000 บาทมาที่ 50,000 บาทครับราคาสุดท้าย
แล้วการจะได้แขวนสมเด็จ นี่ พิมพ์ใหญ่อกอันนี้ยังอยู่ในโซนอกกระบอกวัดระฆัง โอ้แบบที่เข้าใจง่ายแบบนี้อันนี้เข้าใจง่ายนะ
คนที่ได้ครอบครองวาสนาบารมีต้องถึงครับพระสมเด็จโต
เอานะถึงนี่ยังมือสั่นเลยนะ
โอ้พี่
เอาชนะ
พี่ชาติ
ความโลภของตัวเองแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆ
พี่ชาติพลพี่มานะชัยพี่มานะถ้าอยู่ต้องมาแน่ครับพี่ณัฐวุฒิมาที่ 50,000 บาทมาที่ 55,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 55,000 บาทแล้ว
ทำไมผมอยากส่ององค์นี้จังเลยอะ
อยู่ที่ 55,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ทำไมผมอยากโอ้โหผมส่องไม่เบื่อเลยเนี่ยครับ เหลือเวลาอีกแค่10 วินาที
มาที่ 55,000 บาทมาที่ 60,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 60,000 บาทมาที่ 65,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 65,000 บาทแล้วอยู่ที่ 65,000 บาทมาที่ 67,000 บาทมาที่ 67,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 67,000 บาทครับคนที่แขวนสมเด็จโตมากด้วยบริวารอยู่ที่ 67,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 67,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 67,000 บาทแล้วโอ้โห
ขอบคุณทุกท่าน
มาที่ 68,000 บาทพิมพ์ใหญ่วันละครั้งเป็นล้านนะครับอาจารย์อยู่ที่ 68,000 บาท
ไม่มีใครได้หรอก
มาที่ 69,000 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โหเนื้อพี่สุดๆจริงๆองค์นี้อยู่ที่ 69,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่
นี่
69,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 69,000 บาทนะครับปิดไป แล้ว
ก็ถือว่า ผมนะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะค้างคา นี่เมื่อแฟนเพจไม่ได้กัน นะ เอาไว้ที่ผมนี่แหละ พระเครื่องผมพูดเสมอนะ ผมอะ เขาเรียกอะไรนะแบงค์ได้ให้
ใช่
เหมาไปแล้ว นะฮะในราคานั้นถ้าไม่มีใครปิดก็ถือว่าเป็น กรรมสิทธิ์ของผมโดยชอบธรรม ไม่สำคัญหรอกครับว่าผมซื้อมาเท่าไหร่สำคัญว่าถ้าเราจะได้แขวนพระสมเด็จวัดระฆังเราต้องจ่ายเท่าไหร่
ราคานี้อาจารย์เอาไว้เลี่ยมทองดีกว่าครับ ได้องค์สวยขวัญใจไปส่องแล้วพี่นัท พี่มานะชัย โอ้โห ชอบโซนเนื้อนี้มากครับดูง่ายสุดๆ โอ้ถ้าเลี่ยมทองนี้แจ๋วเลยนะพี่ตรงนี้
อยู่ในตลับ
ราคายังไม่ถึงแน่ๆ
ไม่ถึงครับ นู่น เนี่ย โอ้ ราคาไม่ถึงแน่ๆใช่ครับ อ่ะก็ถือว่า